เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดต 25.8 นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธของ Pixel Part อาวุธแรกนั่นเองนะครับผมใช้ตัว Pixel Part ข้ามแล้วก็ปลดล็อกเป็นสีทองนั่นเองนะครับผมก็จะได้เป็นปืนทุกอย่างเลยนะครับผมขอนำเสนอปืนแรกในคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักนะครับผมอาวุธนี้มีชื่อว่า Blazefanner นะครับผมมีความทับ399 เป็นอาวุธปืนหลักระดับตำนานยิงระยะไกล 98 บรรจุกระสุน 30 นัดเดินเร็ว 50 สามารถทำให้ศัตรูติดไฟและสามารถเดินช้านั่นเองนะครับผมส่วน skin ใหม่นี้มีชื่อว่า Alien the Guy นะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกดย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม ยิงเข้าไปก็เป็นปืนกระสุนติดไฟ damage 15ถ้าเกิดยิงตรงศีรษะ 23ปืนกลติดไฟแต่การยิงปุ๊บมันก็จะ มันไม่แบบเป็นตรงๆนะคือยิงปุ๊บ มันไม่เหมือนปืนกลอันก่อนนั้นนะครับผม ก็ใช้เซต barrier ไว้ก่อนเพราะว่าปืนนี้ยิง damage มันเบาไปนิดนึงชัดเจน ถ้าเกิดจะทำภารกิจ challenge อันนี้นะก็สอใช้ปืนนี้ก็ได้นะ หรือคู่กับมีแหวนมีเซตป้องกัน barrier ไว้ก่อนก็ยิงพอใช้ได้อยู่ แมมเก่าก็คุ้นๆนะครับผมก็สามารถเล่นทำภารกิจตอนนี้ได้เลย จริงๆก็ยังมีอีกอาวุธหนึ่งที่ผมก็รอทำคลิปต่อไปแล้วกันหลังจากผมได้เล่น เกม Pixel Gun 3D นะก็คือได้ของรางวัลเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นอีเวนต์ เหมือนจะต้องได้จากการ pay to win นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว คลิปต่อไปหากว่าผมได้ปืนใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอในอนาคตนะครับผมแต่วันนี้ก็จะมานำเสนอปืนของ Pixel Part อาวุธแรกก่อนละกันนะครับผม จากใช้ปืนนี้ก็ต้องยิงระยะประชิดถ้ายิงระยะไกลปุ๊บมันจะยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผม damage ก็ปกติอยู่ พอเล่นได้ โอ้โห บอดมันไปจากข้างบนตกจากที่สูงไม่เป็นไร เฮ้ยปืนหมดพอดี ได้กระสุนกลับมาและ พื้นถอดอุ้ยเกือบตกแบม คุณบรรยากาศนี้เห็นได้ชัดเจนเลย ขอไม่ระบุว่ามันคืออะไร ใครที่มีเวลาว่างก็สามารถใช้ ทำ Pixel Part ก่อนนะครับผม บางคนอาจจะได้ก่อนล่วงหน้านะครับผมส่วนผมก็ลงทีหลังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะลงคลิปตาม วาระตอนนั่นเองหรืออาจจะข้ามก็ได้เนื่องจากว่ายังมีอาวุธหนึ่งที่อาจจะได้นานพอสมควร รวมถึงลอตเตอรี่ด้วยนะครับผม เจอแค่ bot นี้มันก็ น้ำจิ้มนะครับผมดูดิถ้าใช้โบดูนี่ดูดิ19 28ผมใช้คู่กับคุกกี้มันก็เลย damage แรงไปนิดนึงเอาละผมขอเปลี่ยนปืนพกก่อนละกันแถมนิดนึงคือหากระสุนไม่เจอ ปืนพกทีแล้วถ้าเกิดจำไม่ผิดต้องฆ่าศัตรูปุ๊บมันจะเพิ่ม damage boost นั่นเอง มันจะเกิดความโกรธขึ้นมา ไปอย่างโอ้โห critical เมื่อกี้ damage 100เปล่าผมสังเกตไม่ทัน110 84ธรรมดา118เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้น damage นะ เอาหมด2อย่างแหละ โอเคโอเค bot ยิงเราได้เลยอะตามใจ <laughs> มี barrier การยิง bot เอามาดิจริงๆมันมีประเภทใช้ปืนเลเซอร์ไม่ก็ปืน ลูกซองนะถ้าเกิดยิงลูกซองมันจะมีโอกาสเป็นสร้าง barrier ป้องกันตัวแต่ตอนเนี้ย กระสุนหมดพอดี อย่างที่เห็นนะครับว่าปืนกลนี้ก็ ถ้าเกิดจะเล่น map เล็กๆก็สามารถเล่น map บางอันเท่านั้นนะหรือ map ที่มี bot ก็พอเล่นได้นะครับผม map รถไฟกลับมานะให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำภารกิจอยู่พอดีครับผม ก็มีทีมเราของผมนั่นเอง ปืนเทแต่ damage ก็ พอใช้ได้นี่ฮะเอา bot ยิงโชกุนแรงนะโอ้โหสแปมซะเยอะเลย bot ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า map ไหนที่คนเยอะปุ๊บมันจะต้องมีคนเก่งแน่นอน และเหมาะกับสำหรับเล่น map teamfight ด้วยนะครับปืนนี้ ยกเว้น map อื่น deathmatch ไม่ค่อยแนะนำนะ อย่างที่เห็นนะครับภารกิจนี้มันก็ต้องเล่นกับ teamfight อยู่ดี โอ้โอ้ ติดไฟติดไฟ burn baby burn สิเอ๊เจอคนเล่นจริงๆมันต้องเดินช้าเอามีปืนเหมือนกัน burn baby burn burn baby burn <laughs> รู้จักไหมครับผมเบน burn baby burn นี่แหละ burn baby burn เล่นมีดเล่นมีดเล่นกับปืนนี่ รู้สึกว่าคนที่ใช้ปืนกลเมื่อกี้นี้มันก็ ต้องยิงหัวนะแต่ผมใช้อาวุธไม่ดิใช้ผ้าคลุมกันไฟไว้ก่อน <laughs> หรือบอกไป ก็เลยไม่สามารถเลือดลดเอง นี่แหละนี่แหละ ยิงนี่แหละโอ้โหบอทยิงสแปมโชกุน ไม่แปลกใจเลยคือถ้าเกิดเล่นคนน้อยปุ๊บมีบอท เล่นคนเยอะมีคนเก่ง ก็อย่างที่เห็น บอทอีกแล้ว <laughs> บอทมันสแปมลูกซองอีกบางทีก็รู้สึกรำคาญบอทบางคนตัวนะมันไม่ใช่คนเล่นหรอก แต่คนจริงๆนี่โอเคก็ปกตินี่เดินช้าไหม โอ้โห2 รุม 1เลยทีเดียว อ้าวเฮ้ยมีคนบุกถึงบ้านเฮ้ยบุกถึงบ้านแน่ๆ burn baby burn เรียบร้อยเฮ้ยติดไฟ4 damage โอเคครับผม โอ้ปืนพก ดีนะผมมี เซต ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไม่มีอาวุธป้องกันเซตเลย นะครับผมสาเหตุที่ต้องใช้เอาบางอันที่เป็นแบบป้องกันตัวไว้ก่อนปืนไหนมันไม่ค่อยแรงก็ต้องใช้ป้องกันตัวเสมอไว้ก่อน ฉุกเฉินฉุกเฉิน โอ้นั่นแหละ นี่แน่ เหยียบไฟไม่เป็นไรครับผม บอดปลา Molotov แต่ผมเดินลุยไฟได้สบาย ปั๊บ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 โอ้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  โอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม ยิงยิง jetpack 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 ยิง jetpack ติดไฟอีก อืดตึกทนอีกเฮ้ยติดเสน่ห์ เฮ้ย เสียเปรียบแน่เจอปืนติดเสน่ห์ จริงๆก็ต้องใช้หน้ากากกันเสน่ห์แหละแต่ไม่ค่อยโหดอ่ะ บางคนใช้อาวุธแนวระยะประชิดปุ๊บผมต้องใช้หน้ากากกันเสน่ห์ไว้ก่อนแต่นี่ระยะห่างๆก็ไม่เป็นไร แต่แค่เราเฮ้ยหลุมดำหลุมดำเกลียดหลุมดำอีกลืมจริงๆมันต้องใช้ปืนตะขอนี่แหละหรือไม่ก็ที่พุ่งผมไม่มีที่พุ่งเลยเพราะว่า ผมใช้อาวุธเซตนี้อยู่ ก็เลยหนีไม่ได้ ติดไฟโอเคชัดเจนครับผม นั่นแหละครับผมถ้าเกิดจะชวนเพื่อนนี่ก็สามารถเล่นแมมนี้ก็ได้นะครับผม แต้มก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม แต้มสาน้ำมาก็จบคลิป นี่นะอุ้ยเลือดเกือบหมดตัว ติด burn baby burn เจอ mage เจอ mage ยิง mage ครับ ถ้า men อันนี้คือผู้ชาย สาระภาษาอังกฤษนิดนึง จะได้ไม่เหงา maid อันนี้แม่บ้าน ส่วน male แปลว่าผู้ชาย โอ้ย เจอคนเก่งเอ้ยดูรู้สึกว่าทีมเราเสียเปรียบไปนิดนึงแหละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี้อย่าเจออย่าเจอปลายกลัวละขน เฮ้ยโอ้โหแน่ ใส่แหวนเหมือนกันซะด้วย คือตึกทน โอเคมีทีมเราก็ได้เปรียบนิดนึง ได้แต้ม burn baby burn burn baby burn headshot มา เม็ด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  โอ้ยเอ้ยแหลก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  แน่เจอกับทิวแคสเปานี่โอ้ย ต้องเล่นเอาของให้มันอึดอึดตึกทนไว้ก่อน เดี๋ยวปืนระเบิดเลย เสียงพึ่งดีเสียงพึ่งใครไม่รู้เนี่ย กลัวว่าเป็นทีมตรงข้ามเอ้ยนั่นเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว หลบใต้สระน้ำแน่แน่แน่จะหลบตัวแต่เห็น นี่เอ้ยปืนระเบิดแน่แน่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดือดจะหมดตัวแล้วนี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีดาวขวางอยู่ โอ้ นี่แหละโอ้ยยิงหัวแรงครับผมเฮ้ยได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้ว นี่แหละ burn baby burn ครับเอ้ยเอ้ยแน่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> บอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้จะบางคนไม่ค่อยชอบถนัดปืนนี้แต่ว่าผมก็ใช้อาวุธป้องกันตัวไว้ก่อนถือว่าเล่นได้นะครับผม แค่นี้นะครับผมก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคิดเห็นยังไงกับอาวุธปืน Pixel Part อาวุธแรกในคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมนายโซโตขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกับอาวุธ Pixel Part อาวุธ2ว่าจะเป็นอาวุธอะไรนะครับผมสวัสดีครับ